หลังนี้คือบ้าน DM นะครับบ้าน 32/49 โดยหลังเนี้ยสภาพตัวบ้านภายนอกก็คือค่อนข้างโทรมแล้วก็มีปัญหาหลายอย่าง ก็หลังนี้เคยเข้ามาดูทีหนึ่งแล้วนะครับก็คือพบปัญหาหลายจุดก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูปัญหาด้านใน ก็เดี๋ยวเริ่มจากตัวหน้าบ้านก่อนก็คือตัวพื้นถ้าเรามองจากมุมเนี้ยตัวพื้นเนี่ยจะค่อนข้างหักลงไปเพราะว่าด้านล่างเป็นโพรง อันนี้ก็เดี๋ยวต้องมีการทุบพื้นแล้วก็บดอัดก่อนเทคอนกรีตตัวพื้นใหม่นะครับ แล้วก็ส่วนตัวประตูก็ค่อนข้างผุอันนี้ก็จะเป็นต้องทำใหม่ ต่อมาเพิ่มเติมก็คือเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูตัวงานระบบไฟฟ้าประปาแล้วก็สุขาภิบาลของตัวบ้านที่ว่ามันค่อนข้างจะมีปัญหาพอสมควรถึงระดับเรียกว่าค่อนข้างหนักเลยก็ว่าได้นะครับ เบื้องต้นก็คือเดี๋ยวเราพาดูตัวมิเตอร์ของบ้านหลังนี้ก็คือบ้านเลขที่ 32/49 คือตัวมิเตอร์ลูกบนขนาดมิเตอร์ก็คือ 15/45 พิกัดสายที่การไฟฟ้ากำหนดก็คือ 16 square มิลนะครับสภาพภายนอกก็ดูสมบูรณ์อยู่ ก็เดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในตอนนี้ก็คือตัวสายเนี่ยจะขึ้นเสาแล้วก็ดึง rack เข้าบ้าน ก็จะมีปัญหาอยู่ช่วงด้านบนที่เข้า rack ไว้แล้วก็มีรอย rack ชำรุดกับรอยติดต้นไม้นะครับตัวสายเมนตัวนี้เดี๋ยวเราจะมีการเปลี่ยนใหม่เพราะว่าถ้าดูจากในบ้านนะสายเมนมันมีการตัดต่ออันนี้ไม่ควรนะครับ ต่อมาเรามาดูตัวตู้ circuit breaker นะครับของตัวบ้านหลังเนี้ยเดิมเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด 8 ช่องนะครับแต่ว่าตัวสภาพตู้เนี่ยถูก modify มาค่อนข้างเยอะแล้วก็สภาพเนี่ยค่อนข้างชำรุด แล้วก็ถ้าจะให้สัมพันธ์กับตัวมิเตอร์ด้านหน้าที่เป็น 15/45 ลูกเมนเขาพิกัดก็คือ 45 แอมป์แต่ตรงเนี้ยใส่ไว้ก็คือ 63 แอมป์ซึ่งเกินพิกัดสายรับไม่ไหวปัญหาก็คือถ้าเกิดมีไฟฟ้าลัดวงจรสายจะละลายก่อนเบรกเกอร์ตัดอันนี้คือไม่ปลอดภัยซึ่งตู้ชุดนี้เราจะเปลี่ยนใหม่แล้วก็สาเหตุเพิ่มเติมที่เราต้องเปลี่ยนก็คือระบบเดิมของบ้านหลังนี้ คือไม่มีระบบกาวเลยทั้งบ้าน สังเกตดูก็คือเขาจะมีกาวเส้นเดียวที่ตู้ก็คือเส้นนี้ลงไว้ที่พื้นซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่ามีหลักกาวหรือเปล่าแล้วก็ดูจากสภาพการเข้าตู้ก็คือไม่ปลอดภัยอย่างที่สุด แล้วก็เดี๋ยวดูจาก ตัวบาร์ต่างๆตัวในนี้ก็ครับก็คือมันไม่มีระบบสายกาวสายกาวก็คือถูกตัดออกไปแล้วก็ สภาพสายนะครับยับพอสมควรแล้วก็มีการตัดต่อสายเมนต่างๆหลายจุดเหมือนกันถ้าลักษณะประมาณนี้ในบ้านที่ไม่มีสายกาวหรือการเข้าตู้ที่ไม่ถูกต้องก็คือถ้าตู้เดิมสามารถจัดระเบียบให้สามารถใช้งานได้เนี่ยจะแบ่งเป็น2เคสก่อนนะครับก็คือเคสแรกมีระบบครบสมบูรณ์ แต่ว่าสายไม่เรียบร้อยอันนี้ก็จะมีการจัดสายใหม่ แล้วก็ใส่เปลี่ยนเบรกเกอร์ให้สัมพันธ์กับเบอร์สายแล้วก็โหลดการใช้งานนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ในกรณีนี้คือระบบในบ้านไม่สมบูรณ์ไม่มีสายกาวสายค่อนข้างยุ่งเหยิง ตัวเนี้ย เราจะมีการทำระบบไฟฟ้าใหม่ ครับต่อมาจะเป็นตัวจุดภายในบ้านนะครับที่สาเหตุที่เราเปลี่ยนใหม่จะอธิบายไปว่าระบบเดิมของตัวบ้านเนี่ยเป็นระบบที่ เป็นตีกิฟทั้งบ้านเหนือฝ้าขึ้นไปเนี่ยจะเป็นลักษณะการวางสายลอยๆซึ่งสายเดิมเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่เก่าแล้วก็ขนาดก็คือเล็กกว่ามาตรฐานที่การไฟฟ้ากำหนดณปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็ข้างบนก็จะมีความเสี่ยงถ้าเอาไว้แบบนี้ต่อไปความเสี่ยงก็คือถ้าเกิดมีพวกสัตว์เลื้อยคลานหรืออาทิเช่นหนูเข้ามาใต้ฝ้าโอกาสเสี่ยงที่มันจะตัดกัดสายไฟเนี่ยค่อนข้างเยอะ วิธีแก้ไขก็คือการทำระบบใหม่ของเราก็คือการเดินท่อบนฝ้าเพื่อป้องกันพวกหนูเข้ามากัดสายได้นะครับก็มีการเดินบล็อกแล้วส่วนตัวผนังก็จะมีการกรีดเป็นลักษณะกรีดผนังฝังปูนลงไปนะครับก็คือเราจะเห็นแค่หน้าสวิตช์ลอยๆพวกสายตีกิ๊บพวกนี้เราก็จะไม่เห็นนะครับ แล้วก็ยก ตัวปลั๊กเดิมของตัวบ้าน จะของเดิมเนี่ยเป็นปลั๊กที่เรียกว่าปลั๊กที่ไม่มีกาวก็คือมีแค่2รูถ้าปลั๊กที่มีกาวก็คือปกติมันจะมีทั้งหมด3รูนะครับต่อชุดก็คือสายเขาเดินมาเป็นแค่สาย2คอไม่ใช่สาย3คอซึ่งอันนี้ค่อนข้างชัดเจนเรื่องความปลอดภัยนะครับว่าเวลาระบบพวกปลั๊กพวกเครื่องทำน้ำอุ่นที่มันไม่มีกาวเนี่ยค่อนข้างจะอันตรายกับการใช้งานนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องงานระบบประปาแล้วก็สุขาภิบาลอันนี้เราจะแยกเป็น2ส่วนอันนี้เราจะแยกเป็นส่วนของภายในบ้านก่อนนะครับโดยภายในบ้านเนี่ยบ้านหลังนี้คือมีห้องน้ำอยู่ทั้งหมด3ห้องแบ่งเป็นของชั้น2 2ห้องแล้วก็ชั้น1อีก1ห้องนะครับโดยชั้น2เนี่ย ตัวห้องน้ำถ้าเรามองจากตัวหน้างานตรงนี้ ก็คือเราจะมีห้องน้ำชั้น2ทั้งหมด2ห้องคือสแปนตามคานเลยก็คือช่องสี่เหลี่ยมนี้ ของชั้น2นะครับกับช่องนี้ซึ่งท่อเนี่ยเขาจะจอยหากัน แล้วก็ลงมาที่จุดช่องชาร์ปก็คือบริเวณนี้ก่อนไปหาถังบำบัด ทีเนี้ยเราจะมาเริ่มสำรวจด้วยตาเปล่ากันก่อนก็คือตัวใต้ท้องพื้นว่าตัวท่อเนี่ยมันมีอาการชำรุดลักษณะไหนบ้างเบื้องต้นที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าก็คือ ตัวพื้นที่เป็นรูสลิปของตัวท่อที่เขาเจาะขึ้นไป ตัวเนี้ยมันจะมีช่องปูนค่อนข้างเยอะซึ่งมันต้องมีการสกัดแล้วก็เกานอนชิงใหม่ เพราะว่าตัวพื้นเนี่ยมันค่อนข้างโชว์เหล็กค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็วิธีสังเกตต่อมา ก็คือสังเกตตามพวกรอยข้อต่อท่อ ที่เราเห็นมันจะมีพวกรอยคราบสนิมรอยน้ำซึมอันเนี้ยเดี๋ยวเราต้องมาเทสด้วยการกรอกน้ำอีกทีหนึ่งว่ามันมีการรั่วซึมถึงขั้นไหนถ้ามันรั่วซึมแบบหนักๆเนี่ย ก็คือเราจำเป็นจะต้องตัดเปลี่ยนข้อต่อในส่วนที่รั่วซึมออกนะครับ แล้วก็ถ้าท่อมีการชำรุดเราก็ต้องเปลี่ยนท่อเพิ่มเติมขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับส่วนตัวนี้ที่จะลงมาเข้าช่องชาร์ปอันนี้จะค่อนข้างเช็คยากอันนี้เดี๋ยวต้องมี เดี๋ยวรอทางทีมงานเข้ามาช่วยเช็คอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวท่อทั้งหมดตรงนี้จะต้องไปลงที่ตัวถังบำบัดแล้วก็ตัวบ่อพักที่อยู่นอกอาคารก่อนจะล้นออกสู่ส่วนกลางออกไปอีกทีหนึ่งนะครับ เราพาไปดูด้านข้างบ้านกันนะครับ ตัวบริเวณข้างบ้านตรงนี้เราจะสังเกตเห็นก็คือตัว จะมีบ่อบำบัดอยู่1บ่อก่อนล้นออกสู่ส่วนกลางซึ่งบริเวณแนวกำแพงริมนี้ ก็จะมีพวกแนวบ่อพักกับท่อใยหินอยู่นะครับ ซึ่งตรงเนี้ย วันนี้น่าจะยังสำรวจตัวแนวท่อใยหินได้ไม่เยอะมากเพราะว่ามันจะมีเศษวัสดุของหน้างานอยู่ค่อนข้างเยอะก็ต่อมาจะเป็นการเปิดฝาถังบำบัดนะครับเพื่อเช็คว่าถังอยู่ในสภาพสมบูรณ์หรือเปล่า ก็ อันนี้เดี๋ยว เข้ามาดูตัวถังด้านในกันนะครับตอนนี้สามารถเปิดออกได้แล้วตัวถังตรงนี้ก็คือมันจะมีตัวตะกอนตัวนี้เขาจะต่อปากถังขึ้นมาค่อนข้างลึกแล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นดินทั้งหมดละ ก็คือสันนิษฐานก็คือตัวถังเนี่ยน่าจะแตกและดินตัวด้านล่างเนี่ยเข้ามาอันนี้จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวถังบำบัดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนแนวท่อใยหินก็เดี๋ยวมาสำรวจอีกทีหนึ่งเดี๋ยวรอให้ช่างช่วยเคลียร์ฝั่งนี้ออกไปก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นการสำรวจเบื้องต้นก็คือตัวบ้านเนี่ยค่อนข้างเป็นโพรงก็คือเราก็จะใช้วิธีการสำรวจด้วยมือถือก่อนว่าแนวท่อเนี่ยใต้บ้านเนี่ยมันมีจุดชำรุดอยู่ช่วงไหนบ้างแล้วก็แนวท่อเขาเดินไว้ยังไงบ้างนะครับ ก็ถ้าดูจากในรูปที่ถ่ายมาเมื่อสักครู่ก็คือ ดินใต้บ้านที่เป็นตัว support ท่อเดิมเนี่ยครับมันทรุดลงไปทำให้พวกข้อต่อท่อต่างๆเนี่ยมันแตก นี่สังเกตดูข้อต่อท่อมันก็จะแตกแล้ว ที่เราเห็นนะครับเพราะว่าท่อตรงนี้จะลงมาจากอันนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำชั้นหนึ่ง แต่ว่าช่วง บริเวณนี้ ก็จะเป็นส่วนที่ลงมาจากช่องชาร์ปตัวในบ้าน คือเราก็จะสำรวจเบื้องต้นว่าเราจะต้องเตรียมคนเข้าไปซ่อมใต้บ้านประมาณไหนบ้างนะครับ ส่วนแนวนี้ก็จะเป็นแนวที่เดินมาหาตัวถังบำบัด นะครับตัวท่อ4 นิ้ว ชุดนี้2ชุดที่จะเดินมารวบกันแล้วก็เข้ามาที่ตัวถังบำบัดช่วงนี้ก็คือก็มีเสียหายก็ต้องเตรียมคนเข้าไปซ่อมอีกทีหนึ่งครับ ก็คือต่อไปจะเป็นตัวการเทสน้ำจากชักโครกนะครับเพื่อทดสอบว่าท่อด้านล่างมันรั่วเปล่าโดยจะให้ช่างเนี่ยช่วยกรอกน้ำจากด้านบนแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปดูท่อด้านล่างว่ามันมีรอยรั่วซึมหรือว่าเสียหายตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างแล้วไปดูท่อต่ออย่าเพิ่งกดนะครับเดี๋ยวตะโกนบอก กรอกเลยครับ ก็คือตัวนี้
ทำไมรู้
ช่างกรอกเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือตัวท่อฝั่งนี้เรายังไม่เจอปัญหารั่วซึมนะครับ
มาแบ่งกันกิน
ต่อเดี๋ยวขออีกถังหนึ่งกรอกอีกห้องหนึ่ง ครับ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวช่างกำลังหิ้วน้ำขึ้นไปด้านบนก็คือเดี๋ยวเราจะกรอกตัวนี้ต่ออีกทีหนึ่งว่าอาการมันจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้เราก็คือเรายังไม่พบปัญหาเรื่องรั่วซึมนะครับตรงบริเวณข้อต่อท่อ เพราะว่าน้ำปกติถ้าเป็นลักษณะแตกก็จะเห็นได้ชัดเจนแต่ถ้าเป็นรั่วซึมอาจจะต้องใช้เวลาสักแป๊บหนึ่ง มันตันเหรอ
ไม่ใช่ครับท่อมันติดข้างในเกินเหรอ ชักโครกเรามันยังไม่เหมือนกัน
อ๋อโอเค
เวลานั่นปัญหาเราจะ
เดี๋ยวสไลด์
ชักโครกขยับเยอะ
เดี๋ยวสไลด์ชักโครกออกมาช่วย
ครับ
มีตลับเมตรปะ
ปัญหาตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ปัญหาก็คือ รูชักโครกเดิม มันถูกเซตไว้ไม่ได้มาตรฐานก็คือมาตรฐานของการตั้งชักโครกทั่วไปก็คือตัว center รูท่อเนี่ยจะต้องห่างจากตัวกำแพงอย่างน้อย30 เซนนะครับ 30.5 เซน แต่ว่าตัวนี้ถ้าสังเกตดูมันชิดก็เดี๋ยววัดดูว่าต้องสไลด์ ต้องขยับตัวแนวท่อ ออกมา ก็คือต้องมีการสกัดปูนแล้วก็วางตัวแนวท่อใหม่ให้มันได้มาตรฐานที่ถูกต้องนะครับแล้วก็เพื่อป้องกันเรื่องกลิ่นย้อน แล้วก็ให้ตัวชักโครกเนี่ยทำงานได้สมบูรณ์ที่สุดเพราะว่าถ้ารูเล็กไปเนี่ยสิ่งปฏิกูลเนี่ยมันจะลงไม่ทันแล้วมันก็จะมีปัญหาเรื่องตันไวแล้วก็เรื่องกลิ่นสะสมนะครับ โอเค ก็คือตัวเนี้ยถ้าเราวัดณปัจจุบันนี้นะครับก็คือตัว center ชักโครกเนี่ยห่างจากกำแพงอยู่แค่12 เซน ก็จะต้องทำการย้ายตัวท่อนี้ขยับออกมาตรงนี้ให้ได้30 เซนนะครับ เมื่อกี้ห้องไหนรั่วนะ
ห้องนี้แหละ ได้ตรงท่อน้ำดี
ก็คือตรงเนี้ยพื้นเดิมเขา slope มาทางนี้นะครับสำหรับห้องเมื่อกี้เวลากรอกน้ำมันจะมี เรื่องล้นทีเนี้ยมันมาล้นออกอยู่ตรงช่วง floor drain บริเวณโถ ปัสสาวะเดิมซึ่งพื้นเนี่ยมันถูกสกัดออกเพื่อจะวางแนวท่อตัวเนี้ยเดี๋ยวเราจะต้องเข้าแบบแล้วก็เทบล็อกใต้พื้นใหม่ แล้วก็ทำระบบกันซึมของพื้นห้องน้ำใหม่อีกทีหนึ่งครับ ต่อมาเราจะมาสรุปการ test ท่อของห้องน้ำชั้น2กันนะครับก็คือท่อชุดนี้ ตัว ชักโครก ชุดห้องแรกตรงโถงบันไดอันนี้ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์แต่ว่าชุดที่2ของห้องน้ำ master ตอนนี้เราจะต้องขยับรูมันออกมาเพื่อให้มันได้ตำแหน่งของ30 เซนซึ่งจะมีการตัดเปลี่ยนท่อเป็นบางจุดส่วนท่อน้ำทิ้งที่เป็น2นิ้วสำหรับ floor drain แล้วก็อ่างอาบน้ำเดิมตัวนี้เราจะคงเหลือไว้เฉพาะในส่วนที่จำเป็นเพราะว่าของเดิมเนี่ยเขาจะพ่วงมากับตัวท่อโถปัสสาวะเดิม นะครับ แล้วก็มีการเกาพื้นใหม่ทำระบบกันซึมใหม่ ส่วนตัวท่อน้ำดีของเดิมอันเนี้ย ต่อไว้ค่อนข้างจะ วุ่นวายพอสมควรก็คือไม่เรียบร้อยเราก็จะมีการตัดในส่วนที่ไม่จำเป็นแต่ส่วนที่จำเป็นต้องใช้เราจะมีการเดินใหม่เพราะว่า ตัว ชุด outlet เดิม อันนี้มีปัญหาค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะมีรอยพวกคราบกาวที่เสื่อมสภาพบริเวณข้อต่อ อันนี้สังเกตดูแล้วว่าค่อนข้างเยอะ เราก็จะเปลี่ยนใหม่ถึงในช่องชาร์ปก็คือตัวท่อน้ำดี ที่เป็นขนาด 3/4 เนี่ยสามารถร้อยลงไปในช่องชาร์ปเดิมได้อยู่ แต่ว่าตัวท่อ4 นิ้วเนี่ยมันจะตัดเปลี่ยนตัวในช่องชาร์ปไม่ได้ เราก็จะเปลี่ยนในจุดที่เราสามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือในส่วนนี้ ก็คือต่อมาจะเป็นตัวส่วนหลังบ้าน อันนี้หลังนี้ก็จะค่อนข้างหนักหน่อย พื้นที่เราเนี่ยหลังบ้านเนี่ยพื้นที่สีเขียวเยอะมากเลย แต่จริงๆอ่ะไม่ใช่ครับ <laughs> พื้นที่สีเขียวเรามีอยู่แค่นี้ครับรั้วเราไม่มีครับ อาการค่อนข้างหนัก ทีเนี้ยหลังนี้ก็จำเป็นจะต้องเคลียร์ต้นไม้ใหญ่ออกทั้งหมดเลย แล้วก็มีการทำรั้วใหม่ ก็วิธีการทำรั้วใหม่ก็คือเดิมเนี่ยมันไม่มีฐานรากของรั้วเลย ก็จำเป็นจะต้องทำพวกงานลงเข็มทำ footing ทำ stay ดึงรั้วใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อความแข็งแรงอีกทีหนึ่ง ครับ part สุดท้ายเราจะมาสรุปเรื่องรายการของงานระบบภายในของบ้านหลังนี้นะครับเริ่มต้นด้วยระบบไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าเนี่ยคือเรารื้อระบบเดิมทำใหม่ เพราะว่าระบบเดิมเนี่ยชำรุดค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ระบบเดิมก็ไม่มีกาวสายก็เดินไว้ไม่ได้มาตรฐานนะครับ อันนี้ก็คือเราจะโละออกทั้งหมด แล้วก็ทำใหม่ เป็นลักษณะที่เป็นกรีดผนังฝังท่อแทนของเดิมที่เป็นลักษณะการตีกิฟนะครับ แล้วก็ต่อมาเรื่องระบบงานน้ำดี งานน้ำดีตัวนี้เราจะเดินใหม่ให้ทั้งหมดเลย เพราะว่าของเดิมก็อยู่ในสภาพที่เสื่อมสภาพไปหมดแล้วนะครับ พวกข้อต่อพวกกาว ส่วนท่อน้ำทิ้ง งานท่อน้ำทิ้งภายในบ้าน ตัวท่อชักโครกเราก็จะมีการย้ายตำแหน่ง ให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เป็นมาตรฐาน เพื่อให้สามารถติดตั้งสุขภัณฑ์โดยไม่มีปัญหานะครับ ส่วนพวกท่อน้ำทิ้ง พวกท่อฟอร์เดน เราก็จะคงไว้เฉพาะส่วนที่จำเป็นต้องใช้ แล้วก็ส่วนไหนที่ชำรุดเราก็จะมีการตัดทำใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็ส่วนท่อใต้บ้านที่มีการชำรุด เราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ แล้วก็ซ่อมแซมจุดที่ชำรุดออกทั้งหมด ตัวถังบำบัดที่สำรวจแล้วว่ามันเสียหายมีถังแตก อันนี้เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนถังบำบัด แล้วก็เดินท่อออกมาสู่ระบบส่วนกลางใหม่ทั้งหมดเลย ลูกค้าที่จะได้บ้านหลังนี้ไปก็คือนอกจากจะได้งานแค่ทาสีปูกระเบื้องใหม่แล้ว เรายังได้งานระบบที่สมบูรณ์ 100% เลยนะครับ
ชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ